แอบเอาโฉนดที่ดินของญาติไปจำนำจำนองขายฝากได้ไหม ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro แอบเอาโฉนดที่ดินของคนอื่นไปจำนองจำนำขายฝากได้ไหม หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือเจ้าของที่ดินโดนขโมยโฉนดไป แล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารใบมอบอำนาจ เพื่อที่จะนำไปทำธุรกรรมจำนองจำนำแล้วก็ขายฝาก ถ้าเป็นแบบนี้จะผิดกฎหมายไหม การเอาโฉนดไปกู้ยืมเงินจะมีอยู่สองกรณีค่ะ อันแรกเลยก็คือการเอาโฉนดที่ดินของคนอื่นไปจำนองจำนำแล้วก็ขายฝาก ถ้าเป็นญาติหรือเป็นคนอื่นนะคะ ขโมยโฉนดไปเพื่อที่จะไปทำการจำนองจำนำหรือว่าจะขายฝาก ทำธุรกรรมทางที่ดินโดยที่เจ้าตัวไม่ได้รับรู้ หรือว่าอาจจะรับรู้แต่ว่าให้คนอื่นไปทำธุรกรรมแทน ในความเป็นจริงนะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าการทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดิน เจ้าตัวที่เป็นเจ้าของโฉนดตัวจริงเท่านั้นที่จะไปทำธุรกรรมได้ มาดูลักษณะของการทำธุรกรรมที่ที่ดิน ถ้าเป็นการจำนำโฉนดที่ดินก็คือการที่เอาโฉนดที่ดินไปไว้ที่เจ้าหนี้ให้เก็บไว้เพื่อเป็นหลักประกัน การจำนำไม่ต้องไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดิน แต่เป็นข้อตกลงระหว่างผู้ที่จำนำและก็ผู้รับจำนำ ถ้ามีญาติหรือว่าคนใกล้ชิดของเจ้าของโฉนด เอาโฉนดไปจำนำ แล้วบังเอิญว่าผู้รับจำนำอนุมัติให้ผู้ที่นำโฉนดของคนอื่นไปจำนำ โดยที่ไม่ใช่เจ้าของโฉนดที่แท้จริง ถ้าหากเกิดเหตุว่าไม่มีการชำระหนี้ตามสัญญา ตรงนี้เจ้าของโฉนดตัวจริงจะต้องรับผิดชอบไหม ตามกฎหมายแล้วผู้รับจำนำไม่สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีได้ ทำได้แค่เพียงไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะให้เกิดการชำระหนี้เท่านั้น ถ้าเป็นการจำนำแบบไม่มีหนังสือค้ำประกัน ไม่มีลายเซ็น แล้วก็ได้มีการเก็บโฉนดไว้เป็นหลักฐาน โดยที่เจ้าของโฉนดตัวจริงไม่เคยรับรู้ แต่เมื่อรู้แล้วก็อยากได้โฉนดคืน อันนี้จะบอกเจ้าของตัวจริงที่เป็นเจ้าของโฉนด อย่าเพิ่งไปแจ้งความว่าโฉนดหาย เพื่อที่จะนำใบแจ้งความไปออกโฉนดใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จะโดนข้อหาแจ้งความเท็จ มีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกินหกเดือน ถ้าต้องการโฉนดคืนนะคะ ก็ให้ยื่นฟ้องร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่ง เพราะเจ้าของโฉนดที่ดินมีสิทธิ์ที่จะได้รับคืนโฉนดของตัวเองค่ะ ทีนี้มาดูการจำนองขายฝากนะคะ ลักษณะการทำธุรกรรมมีความคล้ายกัน ตามระเบียบของสำนักงานที่ดินจะต้องไปทำการจดทะเบียนณสำนักงานที่ดินค่ะ ถ้าไม่มีการเซ็นสัญญาต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ดิน ก็จะถือว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะ ไม่มีการมอบอำนาจที่จะให้ผู้อื่นมาทำการขายฝากแทนได้ นอกจากว่าคนนั้นจะเป็นคู่สมรสนะคะ แล้วก็ยินยอมพร้อมใจกันทำธุรกรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ และสำหรับคำถามที่ถามมาว่า ถ้ามีญาติหรือพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าคนใกล้ตัวเอาโฉนดมาทำการจำนองขายฝาก แต่ไม่ได้ทำธุรกรรมณสำนักงานที่ดิน แล้วก็ไม่ได้ทำการชำระหนี้ ผู้ที่รับจำนองหรือผู้ที่รับขายฝาก ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีได้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำตามกฎหมายที่สำนักงานที่ดินระบุไว้นะคะ จะฟ้องร้องได้ก็แค่เรื่องในการกู้ยืมเงินเท่านั้นค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องขโมยโฉนดที่ดิน แล้วก็ปลอมลายเซ็นเพื่อที่จะจำนำจำนองและก็ขายฝาก การกระทำเช่นนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ไม่รอลงอาญา ถือว่าปลอมแปลงเอกสาร ยักยอก ผู้ที่ทำธุรกรรมถือว่ามีความผิด และก็เจ้าหน้าที่ที่รับทำธุรกรรมก็มีความผิดเช่นกันค่ะ ถือว่าไม่รอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ ทุกวันนี้นะคะสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็เช็คได้ว่าใครเป็นเจ้าของโฉนดที่แท้จริง สามารถที่จะนำชื่อโฉนดด้านหน้าและก็ด้านหลังไปป้อนข้อมูลเพื่อที่จะเช็ค คนที่แอบอ้างและก็ปลอมลายเซ็นก็สามารถตรวจสอบได้ที่สำนักงานที่ดินว่าเป็นลายเซ็นจริงหรือเปล่าเช่นกันค่ะ ในส่วนของการทำธุรกรรมนะคะ คนที่เป็นเจ้าของโฉนดตัวจริงเท่านั้นที่จะมาทำธุรกรรมต่อหน้าเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน ก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะโฉนดที่ดินเป็นของมีค่านะคะ เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย เมื่อไหร่ที่ต้องการที่จะใช้เงินโฉนดก็จะสามารถช่วยเราได้นะคะ อย่าให้ใครแอบเอาโฉนดของเราไปจำนองจำนำขายฝาก ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ